ต่อได้นะ
ยืนยั่วๆเลย
ต่อได้นะพอต่อปุ๊บโดนเลย
อ่ายืนยูยูอาร์เนี่ยคือสังเกตการสังเกตที่ถูกต้อง
โดนเลยเหรอวะ
แล้วอย่าเข้าข้างตัวเองแต่จริงๆการเข้าข้างตัวเองนะที่นี้คือแปดร้อยไม่เป็นไรถือว่าเป็น
ครับผม
ครูที่ดีเข้าใจไหม อ่ะไออย่างที่พี่พูดเมื่อกี้ถ้าอย่างนี้เราซื้อฟุกได้อย่างพี่ที่พี่ซื้อได้เพราะพี่มีวิชาติดตัว พี่อาจจะซื้อได้พันขายได้หมื่นพี่อาจจะซื้อหมื่นขายได้แสนนั่นคือเรามีวิชาติดตัวแต่ถ้าวันนี้เราไม่มีวิชาติดตัวอย่าหลอกตัวเองว่ามันใช่ เพราะโชคมันไม่ดีสำหรับเราแน่ๆมันจะเป็นกลไกการหลอกลวงทันที ไอเนี้ยอย่างพี่ยุให้เราซื้อเอ้ยหนูซื้อไปเด็ดลูกไม่เป็นกลไกการหลอกลวงอ่าแค่นั้นเอง เนี่ยอย่างที่พี่สอนนะอยู่สี่อย่าง หนึ่ง คมชัดลึกดูพระสองขอบตัดพระเก๊กับพระแท้ไม่เหมือนกันนะครับยกตัวอย่างให้แค่นี้สามถ้าวันนี้เราดูโค้ดแท้เก๊ให้ดูยังไง เราต้องเห็นโค้ดที่แท้ก่อน แล้วเราจะต่างมันแค่จะต่างอันนี้เดียวก็จริงแต่มันมีรอยต่างแน่ๆนะครับสามอย่างแล้วอย่างที่สี่ส่งกันบ้านความกระตือรือร้นอยู่ที่ตัวเอง เก่งมีความกระตือรือร้นนี่เรามีอยู่แล้วสองสองอย่างนะ เราส่งกันบ้านครูเนี่ยมีสองอย่างแล้วเหลืออีกสองอย่างความจำหรือแนวคิดของเราแค่นั้นเองนะครับ ก็ถือว่าวันนี้สองรุ่นเราดูแท้ได้ละโอเคปะ
ครับผม
ในสองรุ่นนี้สามารถดูรุ่นอื่นๆได้ด้วยในปีเดียวกันนั้นในโลหะยุคเดียวกันนั้นอ่า อันนี้เก๊อันนี้แท้ ตัวอันนี้แท้แต่ตัวเก๊พี่เก็บไปแล้วเพราะเอาไว้ให้ดูอย่างเดียวเฉย
อันนี้หนูสอบผ่าน
โอเคเก่งมากอันนี้ใช้ได้ แล้วก็ส่วนถ้าเราซื้อรุ่นเนี้ยแม่นแล้วค่อยๆขยับอีกรุ่นหนึ่งต่อไปเรื่อยๆค่อยๆเล่นไป พระไม่ได้เก่งในสองวันสามวันอย่างที่พี่บอก
ครับผม
ในเก่งไปเรื่อยๆในระยะเวลาเรา น้องๆบางคนเนี่ยอย่างเนี้ยสองปีสามปีเก่งแล้ว เพราะเขามีความกระตือรือร้น อย่างเราเนี่ยถือว่าเก่งนะมีความกระตือรือร้นมาส่ง ส่งกันบ้านคุณครูถือว่าเก่งมาก อ่าอันนี้คือ อันนี้พูดมา เดี๋ยวเพิ่งหยิบพูดว่าจะพูดว่า
เอ่อ เนื้อทองแดง
ครับ
กับ เนื้อทองแดงบล็อกนวะ
ดูตรงไหน
ตรงคอใช่ไหมคะจุด
ไม่จริง
เปล่าพี่อันนี้เขา
รู้ยังเดี๋ยวจะบอกให้
มาฝึกพี่
เอาแบบรวบรัดเลยย่อให้เลย
พี่ไก่ มาส่งกันบ้าน
เอามา เดี๋ยวแยกให้ ครับผมกินได้เลยครับแกะกินได้ลูกของในร้านกินได้เลยครับ แล้วกินแท้ตรงนั้นนะ เดี๋ยวจะสอนให้อีกเรื่องหนึ่งอันนี้คือบล็อกทองแดง ครับ แต่บล็อกนวะเนี่ย เราดูตรงนี้ก่อนนะคือแรก พอเห็นอันนี้ไหมถ้าเราตะแคงปุ๊บมันจะไม่มีรอยมันจะเป็นตึงๆลงไปเลยไม่มีเนื้อเกิน แต่อันเนี้ยมันจะมีเนื้อเกินอยู่หน่อยนึงแบบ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 อ่ะลองลองแวบแวบดู ขอบเหรียญ เลยไม่ต้องลงกล้อง
อ๋อ
มีเนื้อเกินฝั่งนี้มีเกินไหม
ฝั่งนี้
ไม่มี
ไม่มีมีมีแค่ตรงนี้ค่ะ
อ่าโอเค ใช่ถูกต้องอย่างที่สองเส้นหน้าขา ถ้าตรงนี้มันจะมีเส้นอยู่เส้นหนึ่งจึ้งๆขึ้นมาเห็นได้ชัด นั่นคือบอกนวะดูแค่สองจุดนี้ก่อน นี่คือการแยกแบบง่ายๆไม่ต้องไปดูอะไรเยอะ อันนี้บล็อกธรรมดา
สวัสดีครับตะไก่สวัสดี
สวัสดีครับพี่สวัสดี
สวัสดีตะไก่โอ้โหเอาลงไปบริจาคไม่บอกกันบ้างเลย
อะไรนะ
เห็นแล้วนะเอาลงไปบริจาคไม่บอกกันบ้างเลย
<laughs> ไม่ได้บอกใคร แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งสมมุติเราหยิบพระมาเนี่ย อีกจุดหนึ่งที่เราเราต้องดูบอกนะว่า ถ้าหะ
นี่ไงกินกะเพราเป็ดของไอเด็กอ้วนนี่ไง
ไม่ได้เลี่ยม จะมีรอยขีดอยู่ตรงนี้นวะจะมีตัวตัด
สวัสดีครับ
ตัวตัดอย่างนี้ เขาเรียกตัดนวะ บอกนวะจะต้องมีตัวตัดอย่างนี้หมดเลย
ตัดนวะเหรอ
ใช่ อ่าคราวนี้ที่พี่อธิบายไม่ได้เพราะว่าพี่ไม่มีตัวอย่างให้ดูมันจะเป็นร่องลงไปเลย เหมือนที่พี่บอกจะมีรอยตะไบลงไปแต่มันจะมีแค่เส้นเดียว
ชอบทักอ่ะเดินมาชอบทัก
อ่านั่นแหละครับ อันนี้คือแท้ดูง่ายแต่ว่าเนี่ยจำหน้าตาหลวงพ่อแล้วก็จำโค้ดไว้แม่นๆนะหูเหรียญเป็นหลักอะไรพวกนี้ อันนี้เป็นบล็อกธรรมดาแต่ถ้าเกิดเป็นบล็อกนวะให้ดูอยู่ที่สองจุดเหมือนที่พี่บอกเมื่อกี้ ครับ
เฮ้ยอย่าไปยุ่งเขาได้ไหมอ่ะ ไม่ได้
ยังไงต่ออยากจะถามว่า
เวลาเขาดูพระกันอยู่อย่าไปยุ่ง
ไม่หนูกำลังทวนตัวเองค่ะ
ไม่เป็นไรอ่ะอันนี้
เราไม่ใช่หน้าที่เราอ่ะ
อันนี้ถ้าเกิดสมมติเราอยากจะทวนเราทวนอย่างนี้จำหน้าพี่ไว้กันทวนมีสองจุดฟังก่อนนะสองจุด
เขายังคุยกันอยู่เลย มันก็นั่นแหละ
สมมุติว่าอันนี้เป็นองค์พระหลวงปู่
ให้มันจบก่อนเราค่อยทำ
สองจุด อันนี้ก็คือ
จะสงสัยอะไรเราค่อยทำทีหลัง
ตรงตรงตรงหน้าขา ที่พี่บอกมันจะมีโค้ดอยู่ตรงนี้ อ่านพยายามนึกภาพตามไปเราก็จะมีโค้ดอยู่ตรงนี้ เราก็จะมีหน้าขาให้ดูที่หน้าขาจะมีเส้นขีดขีดหนึ่ง อ่าอันนี้คือข้างหน้าใช่ไหมถ้าข้างหลังหูเหรียญในที่
ค่ะ ค่ะ ข้างหลังมันจะอยู่ตรงนี้
ขอบ ขอบเมื่อกี้
ตามพ่อดีกว่า
ขอบจะอยู่ตรงนี้
อ่าหันหลังมาอยู่ที่ขอบอ่ามองหน้าพี่หันหลังอยู่ที่ขอบ ขอบสองฝั่งอันนี้มีสองฝั่งอีกฝั่งหนึ่งจะมีเนื้อเกินอีกฝั่งหนึ่งจะไม่มีเนื้อเกิน
ค่ะ
อ่าเข้าใจอย่างมีแค่นี้สองจุดพี่ก็ดูได้แล้วตัวตัดเนี่ยที่จะบอกให้นั้นคือล้ำลึกลงไปอีกนิดนึง อ่าแต่อันนี้ไม่ต้องดูตัวตัดก็ได้อันนี้ยืนสองฝั่งเนี่ยก็รู้แล้วว่าเป็นเป็นอะไรแต่ถ้าจะเอาให้ครบมันต้องมีตรงนี้ด้วยแต่นั้นเดี๋ยวเรารอมีตัวจริงแล้วเรามาดู
ที่ผมไม่เห็นสอบมึงเลย
โอ้มันเก่งอยู่แล้วไม่ต้องสอนเยอะหรอก